สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูยอดเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป .6 ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกของเราคุณครูก็จะให้นักเรียนทำลงใส่สมุดนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาบทเรียนวันนี้นะคะ เราจะอยู่กันที่ประโยคบอกว่าเราเคยทำสิ่งนั้นๆ หรือไม่นะคะ หรือว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า have you ever นะคะ have you ever เราไปดูกันค่ะ ค่ะ จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องดังนี้ been to เคยไป เคยอยู่ seen เคยเห็น flown เคยเล่นว่าว had เคยมี drunk เคยดื่ม study เคยเรียน ค่ะ มาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องคำแรกนะคะ zoo สวนสัตว์ Bangkok กรุงเทพ ภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต Park สวนสาธารณะ Seahorse ม้าน้ำ Panda หมีแพนด้า Kite ว่าว Puppy ลูกสุนัข Coffee กาแฟ English ภาษาอังกฤษ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกนั้นให้นักเรียนแต่งประโยคเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ทำลงในสมุดนะคะ จะมีแบบฝึกทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณเคยไปสวนสัตว์หรือไม่ คุณเคยไปสวนสัตว์หรือไม่ เราจะสามารถเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้คือ Have you ever been to the zoo นะคะ ก็คือคุณเคยไปสวนสัตว์หรือไม่นะคะอ๋อข้อหนึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างให้แล้วเนาะ ข้อหนึ่งเนาะคุณครูมีตัวอย่างให้แล้ว ต่อไปข้อ 2 คุณเคยไปกรุงเทพหรือไม่ ข้อ 3 คุณเคยไปภูเก็ตหรือไม่ ข้อ 4 คุณเคยไปสวนสาธารณะหรือไม่ ข้อ 5 คุณเคยเห็นม้าน้ำหรือไม่ ข้อ 6 คุณเคยเห็นแพนด้าหรือไม่ ข้อ 7 คุณเคยเล่นว่าวหรือไม่ ข้อ 8 คุณเคยมีลูกสุนัขหรือไม่ ข้อ 9 คุณเคยดื่มกาแฟหรือไม่ และข้อ 10 คุณเคยเรียนภาษาอังกฤษหรือไม่ ค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ แต่งประโยคเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถตกแต่งได้นะคะ นักเรียนจะ วาดการ์ตูนที่นักเรียนชื่นชอบแอนิเมะต่างๆ หรือว่าเป็นตัวการ์ตูนอะไรที่นักเรียนชอบก็ได้เลยนะคะ สามารถตกแต่งลงไปได้เลยนะคะ ก็เป็นไงคะเด็กๆสำหรับใบงานนี้ก็ไม่ได้ยากเช่นเคยนะคะ ก็ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถกริ้งกรางโทรหาคุณครูหรือว่าไลน์หาคุณครูได้เลยนะคะ ก็สำหรับใบงานนี้ก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย